คนจะดับกรรมได้ต้องเข้าใจก่อนว่ากรรมคืออะไร รู้จักมันก่อน และรู้ว่า เรากำลังเข้าไปยึดมัน โยมทราบแล้วว่ากรรมคือรูปเวทนาสัญญาสังขาร รูปเรายึดไหมว่าเป็นเรา ใช่ไหม เพราะเรากำลังยึดว่ารูปเป็นเราสัตว์ทั้งหลายกำลังยึดว่ารูปเป็นเรากำลังยึดว่าเวทนา สัญญาสังขารเป็นเรา กรรมจึงมีขึ้น เราคือก้อนกรรมเลย ดังนั้นเราจะพ้นจากกรรมได้ยังไง เพราะว่าเรากับตัวมันคือตัวเดียวกันเพราะเราเข้าไปพอใจไปเพลินไปอยากไปยึดมัน ดังนั้นวิธีเข้าถึงการดับกรรม จึงเป็นวิธีที่เข้าไปถอนความยึดในสี่ธาตุนี้ เข้าไปถอนความยึดมั่นในกรรม ว่ากรรมไม่ใช่เรา ดังนั้นเมื่อกรรมคือตัวสี่ธาตุคือรูปเวทนาสัญญาสังขาร พุทธเจ้าบอก รูปไม่ใช่ของเธอ เวทนาไม่ใช่ของเธอสัญญาสังขารไม่ใช่ของเธอ ก็คือปฏิเสธว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ของเรา เพราะอะไรขณะที่สิ่งนี้ดับไป เช่นยกตัวอย่างเมื่อรูปยังไม่แตกทำลาย ทุกข์เกิดมาดับไปสุขเกิดมาดับไปขณะที่สุขดับไปทุกข์ดับไปคือเวทนาดับไปนั้น เราไม่ได้ดับไปตามมัน เรายังรู้อยู่ว่าสิ่งนั้นหายไปแล้ว สัญญาความจำเกิดขึ้นมาแล้วสัญญาหายไปเราก็รู้อยู่ว่า มันหายไป ดังนั้นแสดงว่าผู้ที่สังเกตสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วหายไปเนี่ย ผู้สังเกตกับสิ่งนั้นไม่ใช่ตัวเดียวกัน นี่คือสิ่งที่พระศาสดาต้องการชี้ให้เราเห็นว่า สิ่งนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเพราะขณะที่มันหายไปนั้นเราไม่ได้หายไปตามมัน นะไม่ได้แตกสลายไปตามมันอย่างนี้ ดังนั้นเมื่อกรรมไม่ใช่เราแล้วเราถอนอุปทานจากกรรมได้ในขันธ์ทั้งสี่ อรหันต์ทั้งหลายจึง ไม่มีขันธ์ทั้งสี่ก็ไม่มีกรรม อรหันต์จึงไม่ต้องรับกรรมเพราะไม่มีกรรมเพราะไม่มี ขันธ์สี่ ที่วิญญาณเข้าไปรับรู้ และในขันธ์สี่เมื่อถอนออกได้แล้ว พระอรหันต์ก็จะเข้าใจว่าวิญญาณก็ไม่ใช่อีกเหมือนกัน เพราะวิญญาณที่เข้าไปตั้งอาศัยในขันธ์ทั้งสี่เมื่อขันธ์ทั้งสี่ดับไปวิญญาณก็จะดับไปด้วย เพราะมันเองอาศัยกันเกิดขึ้น ถ้านามรูปดับวิญญาณก็จะดับ ถ้าวิญญาณดับ นามรูปก็จะดับ ผู้ที่เข้าไปรู้ถ้าดับ สิ่งที่ถูกรู้ก็ไม่มี ธรรมชาติทั้งสี่มันก็มีอยู่ แต่ถ้าจิตไม่เข้าไปรับรู้ธรรมชาตินั้นก็เท่ากับไม่มี จิตเข้ามาตั้งอาศัยในลมหายใจ เวทนาสัญญาสังขารธาตุก็มีอยู่ แต่เมื่อจิตไม่เข้าไปรับรู้ก็เท่ากับว่าธรรมธาตุนั้นมันไม่มี นะ เวลามันเข้าไปรู้สัญญาขันธ์เช่นโยมหลุดไปคิด จิตมันลืมลมหายใจแล้ว ขณะนั้นเท่ากับลมไม่มี วายโยธาตุไม่มีทั้งที่มันก็นั่งหายใจเข้าหายใจออกอยู่เข้าใจไหม พระเจ้าจึงบอกขณะนั้นวิญญาณเนี่ยออกจากกายเธอไปแล้วณเสี้ยววินาทีนั้นเราไม่มีวิญญาณ กายเราไม่มีวิญญาณครอง พระองค์จึงเปรียบว่าถ้าเธอจิต หลุดจากกายเมื่อไรเนี่ยเปรียบเหมือน เพชฌฆาต เอาดาบฟันคอเธอขาดแล้ว ขณะนั้นตายไปแล้วหน่อยหนึ่ง จิตมีการเกิดดับอยู่ในธรรมธาตุทั้งสี่อยู่ตลอดเวลา จิตไม่ได้อยู่กับกายตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง เดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าตลอด นะ นี่เป็นความจริงที่พระเจ้าพยายามค่อยๆอธิบาย เพราะจิตเป็นของละเอียด มันจึงจับได้ยากก็เลยต้องมีอุบายวิธีว่า จะทำยังไงให้สังเกตรู้จักจิตได้ก็คือต้องเอามาอยู่กับ ที่ที่หนึ่ง ที่ที่หนึ่งที่ควรอยู่คืออะไรลมหายใจ เพราะมันมีตลอด โยมจะได้ยินได้กลิ่น ได้เห็นบางครั้งก็ไม่ได้เห็นเพราะหลับตาอุดหูไม่ได้ยิน แต่ลมหายใจมีตลอด ใครไม่หายใจก็ ดังนั้น อานาปานสติเป็นสิ่งที่เลิศมาก พระศาสดาสังเกตเห็นสิ่งที่มีอยู่ตลอดในรูปธาตุ งั้นเอาจิตมาตั้งไว้นี่เลย อานาปา หลุดเมื่อไหร่ปุ๊บรู้ตัวทันทีอ๋อลืมลมแล้ว นะ นี่เป็นอย่างนี้ ทีนี้เมื่อเรารู้จักกรรมแล้วเนี่ยเราก็ เอาละเราจะพ้นจากกรรมได้แล้ว เพื่อให้เห็นว่า กรรมไม่ใช่เราก็คือขันธ์สี่ไม่ใช่เรา เมื่อเราถอนอุปทานจากขันธ์ทั้งสี่ และจากวิญญาณได้แล้วรวมเป็นห้าขันธ์นะ ระบบของกรรมก็ไม่มี ระบบนี้ทำงานด้วยการที่วิญญาณขันธ์หนึ่งเข้าไปตั้งอาศัยใน สี่ธาตุ ระบบนี้เรียกว่าสังคตธรรม ธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้คือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏ เมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ขณะที่วิญญาณ เข้าไปตั้งอยู่ในธรรมธาตุใดธรรมธาตุหนึ่ง ไม่มีความคงที่ จะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ในนั้นตลอดเวลา เหมือนวิญญาณเข้ามาตั้งอาศัยในร่างกายเราเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงไหมมี เพราะขณะที่ร่างวิญญาณเข้ามาตั้งอาศัยในร่างกาย ผมก็งอกไปเรื่อยๆหนังก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกอนูทุกเวลา ทุกนาทีทุกชั่วโมงนะ เราจึงเดินไปสู่การ เสื่อมและการแตกสลาย การเปลี่ยนแปลงมีอยู่ในระบบธรรมธาตุทั่วโลกธาตุหมด ไม่มีอะไรหยุดนิ่ง พระองค์จึงเรียกระบบสังคตะว่าเป็นความไม่คงที่ ดังนั้นระบบธรรมชาติทั้งห้านี้เป็นความไม่คงที่ หรือเรียกว่าสังคตธรรม ธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้ เมื่อมันมีความไม่คงที่ ในที่สุดของการเปลี่ยนแปลงและความไม่คงที่นั่นคือ แตกสลายหรือดับ หรือเรียกว่านิโรธ มีคนถามพระศาสดาว่าคำว่านิโรธนิโรธ หมายถึงนิโรธแห่งอะไรพระเจ้าค่ะ คือความดับความดับหมายถึงความดับแห่งอะไร พระองค์บอกว่า หมายถึงความดับแห่งรูป แห่งเวทนา แห่งสัญญาแห่งสังขารแห่งวิญญาณ ดังนั้นธรรมชาติทั้งห้านี้ นอกจากเสื่อมสลายแปลเปลี่ยนได้แล้ว ที่สุดของมันคือ ดับไปได้ ธรรมชาติทั้งห้านี้ก็มีนามสี่ตัวมีรูปหนึ่ง รูป ก็มีสี่ประเภทคือดินน้ำไฟลมดินคือส่วนของแข็งน้ำส่วนของเหลว ไฟคือตัวความร้อน นะ ความอบอุ่นในร่างกาย และลมวายโยธาตุลมที่พัดไปมา นามธรรมมีสี่ตัวเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นนามไม่ใช่รูป นี่แบ่งกลุ่มอย่างนี้ เวลาแบ่ง ในเรื่องของการทำงาน วิญญาณ เป็น ธรรมธาตุที่ไปตั้งอาศัยในรูปและนามอีกสามตัว พระศาสดาอุปมาเปรียบเหมือนแสง ที่ส่องมา เข้าทางหน้าต่างทางทิศตะวันออกถามสาวกว่าแสงจะปรากฏที่ไหน สาวกบอกปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตก พระเจ้าบอกถูกต้อง พระศาสดาบอกถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะ สาวกบอกแสงจะไปปรากฏที่ดิน พระศาสดาบอกว่าถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกว่าแสงจะไปปรากฏที่น้ำพระองค์บอกว่าถ้าน้ำไม่มีล่ะสาวกบอกว่าแสงย่อมไม่ปรากฏพระเจ้าบอกถูกต้อง วิญญาณเปรียบเหมือนแสงมีเพราะนามรูป นามรูปสี่ธาตุนี้เป็นเหมือนฉากที่รับแสงทำให้เรารู้ว่าอ๋อมีแสง มาส่องตรงฝาเรือนแล้วอ๋อมีแสงไปส่องในดินส่องในน้ำ นะ นี่คืออุปมาการเกิดขึ้นแห่งวิญญาณกับนามรูปอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น อย่างนี้ ดังนั้นถ้าธรรมธาตุใดธรรมธาตุหนึ่งแตกสลายดับไปอีกธรรมธาตุหนึ่งก็จะแตกสลายไปด้วย องค์ประกอบของทั้งสองธาตุนี้ล้วนเป็นองค์ประกอบที่ไม่เที่ยง วิญญาณก็เกิดดับ นามรูปก็เกิดดับ องค์ประกอบที่ไม่เที่ยงมาประกอบกันเข้า พระองค์บอกว่าสิ่งที่เกิดจากองค์ประกอบที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไร ผัสสะ วิญญาณเข้ามาสู่คลองแห่งจักษุโสตะ ก็คือการมากระทบกัน ทำให้เกิดวิญญาณกับนามรูปขึ้นมา อิงอาศัยกัน พระศาสดาจึงบอกว่าเวทนาอันเกิดจากผัสสะหรือสัมผัสเป็นเหตุ ตัณหาที่เกิดตามมาอุปาทานภพชาติชรามรณะล้วนเป็นของไม่เที่ยงทั้งหมดเลย ธรรมธาตุเหล่านี้ที่อาศัยผัสสะเป็นเหตุเกิด ก็ล้วนเป็นของไม่เที่ยงเพราะองค์ประกอบของผัสสะเองก็ไม่เที่ยง เห็นไหม นี่พระเจ้าพยายามแจกแจงแจกแจงให้เรารู้จักธรรมธาตุที่เป็นตัวเราของเรา ทีนี้เรารู้จักกรรมแล้ว ว่ากรรม มันคือตัวสี่ธาตุ นะ ที่วิญญาณเข้าไปรับรู้ นะ เหตุเกิดของกรรมคือผัสสะวิญญาณเข้าไปกระทบ กรรมมีขึ้นหรือขันธ์สี่มีขึ้น หรือเรียกว่าเป็นการก้าวลงแห่งนามรูป หรือเรียกว่าการเป็นการปรากฏขึ้นของนามรูป ปรากฏขึ้นในความรู้ของจิตเพราะจิตเข้าไปกระทบหรือไปรับรู้ นะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นวิธีในการดับกรรม พระองค์ก็บอกให้กระจาย กระจายวิญญาณกับนามรูปออกมา เราต้องกระจายทั้งสี่ขันธ์ ถ้าเรากระจายสี่ขันธ์ได้เป็นอรหันต์เลย แต่ยังกระจายได้ไม่หมด นะมันยังยึดยังพอใจอยู่เอาทำยังไงอ่ะ พระศาสดาบอกถ้างั้น เอาวิญญาณมาตั้งในขันธ์ขันธ์เดียวก่อน แล้วกระจายอีกสามขันธ์ นั่นคือการละความเพลินละนันทิ เวลาจิตไปรับรู้สัญญารับรู้สังขารรับรู้เวทนา กระจายมันออก นี่คือการกระจายผัสสะเป็นปฏิปทา ที่สะดวกสบายต่อการเข้ามรรคผลนิพพาน หรือเรารับรู้มาแล้วก็สักแต่ว่ารู้รู้มาแล้วก็วางรู้มาแล้วก็วาง แล้วตั้งจิตอยู่กับปัจจุบัน นี่ทำแค่นี้ ผัสสะจะถูกกระจายออกตลอดเวลา กรรมจะถูกดับไปตลอดเวลาเลย สร้างกรรมใหม่ไม่ได้พอสร้างกรรมใหม่ปุ๊บพักเดียวดับ พักเดียวดับ นี่คือปฏิปทาเพื่อการดับไม่เหลือแห่งกรรม ทีนี้ เชื่อมต่อไปอีกนิดนึง พระองค์อุปมาเดียวกันว่า ภพ ภพเปรียบเหมือนผืนนา วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช ผืนนาคือขันธ์สี่เมื่อกี้ อันนี้ก็ผืนนา นะ และวิญญาณก็เปรียบอุปมาเดียวกันอีกวิญญาณปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีภพ แสดงว่าภพกับกรรมก็คืออันเดียวกันถูกต้องไหม อีกพระสูตรหนึ่งพระองค์ก็เชื่อมไป เรื่องของวิญญาณฐิติ ว่าฐานที่ตั้งของวิญญาณนั้นมีสี่อย่าง ดังนั้นเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนา ก็จะปลิวตกลงไปในสี่ธาตุนี้ สี่ธาตุนี้จึงเป็นวิญญาณฐิติฐิติแปลว่าฐานที่ตั้ง ฐานที่ตั้งวิญญาณ หรือเป็นภพหรือเป็นกรรม พูดได้หลายแบบ ดังนั้นเวลาผู้เจ้าพูดเรื่องภพก็ให้โยงไปถึงเรื่องกรรมได้ พูดเรื่องกรรม ก็โยงไปถึงเรื่องภพได้ พูดเรื่องวิญญาณฐิติก็ให้รู้ว่ามันคือภพและมันคือกรรม เป็นอย่างนี้ ดังนั้นแสดงว่าเมื่อกรรมเกิดภพคือเกิดแล้วใช่ไหม ภพก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป กรรมก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป หรือขันธ์ทั้งสี่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกันหมดเลย นี่เป็นการเชื่อมธรรมะของพระศาสดา อาศัยพระสูตรนี้ขยายพระสูตรนี้ขยายพระสูตรนี้ไปเรื่อยๆ การดับกรรมแบบของพระศาสดาคืออย่างนี้ปัญญาจะเกิดขึ้น ว่ากรรม หรือภพ ไม่ใช่ของเรา หรือขันธ์ทั้งสี่ไม่ใช่ของเรา นี่เป็นการดับกรรมแบบถาวร สิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งเข้ามาเพลินพอใจ กับวิญญาณ และขันธ์ทั้งสี่นี้ ในเมื่อขันธ์ทั้งสี่และวิญญาณ ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของใคร แล้วใครเป็นคนเข้ามาใช้ ขันธ์ห้า ใครเป็นคนเข้ามาใช้วิญญาณ และขันธ์ทั้งสี่ ใครเข้ามาพอใจ ใครเข้ามามีฉันทะ ราคะนันทิตัณหา ในขันธ์ทั้งห้าใคร พระศาสดาบัญญัติเรียก มันว่าสัตตะสัตตาหรือสัตตานัง ดังนั้นสัตตานังเป็นผู้เข้ามาเพลินพอใจ อยากในขันธ์ทั้งห้า ขันธ์ห้าคือสังคตะธรรม สิ่งที่เข้ามาเพลินพอใจกับสังคตะก็ต้องไม่ใช่สังคตะ ระบบใหญ่ๆก็มีแค่สองระบบคือสังคตะกับอสังคตะ ดังนั้นสิ่งที่เข้ามาเพลินพอใจกับสังคตะ มันก็คืออสังคตะ ดังนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย ธรรมชาติเดิมพวกเราทั้งหลายเป็นอสังคตะ คือธรรมชาติที่ไม่ตาย แต่มีอวิชชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้น มีความอยากเป็นเครื่องผูกทำให้ มาเพลินพอใจกับสังคตะหรือขันธ์ห้า ขณะที่เรามีอวิชชาความไม่รู้และมาเพลินพอใจกับขันธ์ห้านี้ เราจะถูกบัญญัติว่าสัตตานัง ดังนั้นสัตตะสัตตาจึงเป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ได้ขันธ์ห้าที่ดีบ้างมนุษย์เทวดา ได้ขันธ์ห้าที่ไม่ดีบ้างนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ซึ่งทุกคนเคยได้มาหมดแล้วพระเจ้าบอก ในสังสารวัฏที่ยาวไกลขนาดนี้ เคยรวยเคยจนเคยพิการ เคยมีความทุกข์มีความสุข มีครบ กันมาหมดแล้ว ดังนั้นมรรคมีองค์แปด หรือคำสอนพระศาสดาทั้งหมดจึงเป็นการสอนเพื่อให้ ออกจากความยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่เรา และกลับเข้ามาสู่ธรรมธาตุเดิม ที่เรียกว่าอสังขตะหรือสิ่งสิ่งหนึ่งหรือนิพพาน นี้คือความมุ่งหมายของการประพฤติพรหมจรรย์การประพฤติปฏิบัติ เป็นอย่างนี้ ดังนั้นกรรมเป็นอย่างนี้ สี่ธาตุ ถอนอุปทานด้วยการเห็นว่ามันมีการเกิดการดับมันไม่เที่ยง เพราะมันก็คือขันธ์ทั้งสี่ รูปไม่ใช่ของเธอ เวทนาไม่ใช่ของเธอสัญญาสังขารไม่ใช่ของเธอ นี่เป็นวิธีดับกรรม ดังนั้นคนจะดับกรรม ด้วยการเอาผ้าขาวมาคลุมแล้วสวด มันไกลกันไหม มันไกลกันมากนะอืม เอามารดน้ำมนต์แล้วสบายดีมันก็ไกลกันนะ มาปลุกเสกมา สิ่งเหล่านี้พระเจ้าจึงปฏิเสธหมดไง โอ้มันคนละเรื่องเลย นะ มันเป็นเรื่องของคนบอดไร้จักษุเริ่มรู้แล้วว่าบอดจริงๆเป็นคนตาบอดไร้จักษุ นะอย่างพระศาสดาบอกจริงๆก็ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ซึ่งอัตถะไม่รู้ซึ่งอนัตถะ ไม่รู้เหตุปัจจัยของการออกจากกรรม อย่างถูกต้องนะ นี่เป็นอย่างนี้ ดังนั้นคนที่ ไม่เข้าใจในเรื่องกรรม และอยากพ้นจากกรรมอยากหมดกรรม แต่ไม่รู้คำสอนของศาสดา ก็เลยพากันไปดับกรรมโดยวิธีที่ผิดจริงไหม ตรงนี้ต้องมองเป็นความน่าเห็นใจนะ และต้องช่วยให้เขาเนี่ยเดินกลับมาสู่ทางเพราะเขามีทุกข์ อยากจะพ้นทุกข์แต่ไปผิดทาง ถือแผนที่ผิดไปถือแผนที่ปริพาชก โยมต้องถือแผนที่ของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ซึ่งเป็นอริยมรรคมีองค์แปด เป็นทางเดียวเลยไม่มีทางอื่นพระศาสดาบอก และถ้าโยมเข้าใจอย่างนี้ โยมก็เข้าใจเรื่องกรรม ที่พระเจ้าบอกเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ คุณรู้เรื่องนี้ ดังนั้นทิฏฐิหรือความเห็นว่า กรรมเกิดจาก อิศวรบันดาลพรหมบันดาล โยมจะเข้าใจทันทีว่ามันไม่ใช่ ใช่ไหม เพราะว่าเหตุเกิดมันคือผัสสะ พระศาสดาบอกว่าถึงใครก็ตามจะมีความเชื่อว่า สุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากอิศวรบันดาลพรหมบันดาลคนคนนั้นก็ยังต้องอาศัยผัสสะ เป็นเหตุอยู่ดีในการที่จะบัญญัติสุขและทุกข์ขึ้นมา เว้นจากผัสสะทั้งหกประการนี้แล้ว สุขทุกข์บัญญัติขึ้นมาไม่ได้ กลับไปสังเกตแล้วกัน เวลามีสุขทุกข์ขึ้นมา ก่อนสุขเกิดก่อนทุกข์เกิดอะไรเกิดก่อน สังเกตดีๆว่าผัสสะจะเกิดก่อนนะ พระศาสดาจึงบอกว่าผัสสะ คือธรรมอันเป็นเหตุ และสุขทุกข์หรือเวทนาเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ เวทนาคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือผัสสะ ผัสสะคือธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา หลักการนี้ เรียกว่าอิทัปปัจจยตา หลักการว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ที่เราท่องกัน อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะ อิมัสมิงอสติอิทังนโหติถ้าสิ่งนี้ไม่มีถ้าผัสสะไม่มี เวทนาจะไม่มี เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปใช่ไหมถ้าผัสสะดับเวทนาจะดับ ดังนั้นใครจะบัญญัติแบบไหนก็ตามพุทธเจ้าบอกสัจจะความจริงนี้ก็ยังเป็นความจริงอยู่อย่างนี้ ใครจะบูชาไฟก็ตาม เมื่อผัสสะกระทบแล้วจะเกิดเวทนา ใครจะไม่บูชาไฟก็ตามเมื่อผัสสะกระทบแล้วก็ยังเกิดเวทนา นะดังนั้นใครจะนับถือลัทธิแบบใดก็ตาม ผัสสะก็ยังเป็นเหตุให้เกิดเวทนาอยู่นั่นเอง และเวทนาคือหนึ่งในขันธ์ทั้งสี่เวทนาก็คือหนึ่งในกรรม ดังนั้นผัสสะก็เป็นเหตุให้เกิดกรรมใช่ไหม ดังนั้นใครจะบัญญัติว่ากรรมเกิดจากเทพเจ้าบันดาลโยมก็จะไม่เชื่อแล้วเพราะเพราะเหตุเกิดมันคือตัวนี้ โสดาบันจะมีปัญญารู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุรู้ว่าอะไรเป็นเหตุเกิดของอะไร รู้เรื่องที่ควรรู้แค่นี้ โยมเป็นอริยบุคคล ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ใช่ไหม จิตเข้าสู่สัมมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง มันคือความถูกต้องมันคือสัจจะ ที่ไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าใดปฏิเสธได้ สมณพราหมณ์เหล่านั้นจะบูชาไฟก็ตามถามก็ซิว่าเวลาสุขทุกข์เกิด ใช่ไหม มาจากอะไรก็จากผัสสะทั้งนั้น สมมติว่าคนนี้บูชาไฟอยู่แล้วไปเดินห้าง คนนี้กินเจไปเดินห้างคนนี้ไม่กินเจไปเดินห้างคนนี้ไม่บูชาไปเดินห้าง ทุกคนมีผัสสะกระทบแล้ว เกิดพอใจเกิดความอยาก ทั้งสิ้น ได้กลิ่นอาหารมาแล้วอยากกินไหมอยาก ได้ยินเสียงนินทา ฝรั่งพอใจไหมไม่พอใจคนไทยก็ไม่พอใจ คนบูชาไฟก็ไม่พอใจคนไม่บูชาไฟก็ไม่พอใจ สัจจะความจริงนี้ ไม่เกี่ยวเนื่องด้วยลัทธิ ไม่เกี่ยวเนื่องด้วยชาติตระกูล ไม่เกี่ยวเนื่องด้วยความเป็นคนพาลหรือบัณฑิต มั่งมีหรือยากจน มันเสมอกันหมด เทวดาก็เป็นเหมือนเรา เดรัจฉานก็เหมือนเรา มนุษย์ก็เหมือนเรา อย่าว่าแต่ตระกูลสูงตระกูลต่ำเลยนะเดรัจฉานยังเหมือนเลยเทวดายังเหมือนเลย ถ้าอายตนะมี มันจะเกิดมีผัสสะผัสสะมีจะเกิดมีเวทนาเวทนามีจะมีตัณหาตัณหามีจะมีอุปทาน สิ่งเหล่านี้ รวมเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ธรรมที่เป็นธรรมชาติอาศัยกันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนี้ ใช่ไหม นั่งท่องปฏิจจ์แล้วต้องเข้าใจอย่างนี้ การเข้าใจอย่างนี้ชื่อว่าเป็นการแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คือทำความเข้าใจในสิ่งที่ทรงจำไว้นั้น ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีอะไรมีอ่ะและอะไรมีเพราะอะไร สิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไรต้องเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เรียกว่าเราแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิหรือความเห็น นะ โยมกระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผูสูตร แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น ทำอย่างนี้ ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม เมื่อโยมแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นไปเรื่อยๆโยมจะรู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติ จะรู้แล้วว่าอ๋อไอ้หลุดพ้นเป็นยังไง ใช่ไหม อ๋อวิญญาณมันเข้าไปจับในขันธ์แต่ละขันธ์นี่ ถ้าวิญญาณไม่เข้าไปจับกระจายมันออกอย่างผู้เจ้าให้กระจายผัสสะ วิญญาณก็ดับนามรูปก็ดับ ความว่างๆตรงนี้ที่ไม่มีวิญญาณกับนามรูปพระองค์บอกว่าเอเสวันโตทุกขสะ สภาวะนั้นเนี่ยคือที่สุดของกองทุกข์สภาวะนั้นคือความไม่ตาย โยมก็เรียกว่าได้คุณสมบัติรู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ ดังนั้นนี่คือสุตตะ นี่คือปัญญาอันเกิดจากสุตตะ ดังนั้นตัวสุตตะ จึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในบุคคลคนนั้นในสัตว์นั้นได้ แม้จะทุศีล มีศีลก็ตาม ราคะกล้ามักโกรธก็ตามฟุ้งซ่านก็ตาม สัตว์นั้นจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม นะ โยมมีศีลโยมก็ใช้ขันธ์สี่เป็นตัวปรุงขึ้นมา อ่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ลักทรัพย์นะคิดนึกปรุงนะ เกิดความพอใจจากการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ โยมทุศีลโยมก็คิด โยมก็หยิบขันธ์ห้ามาใช้ ใครจะฟุ้งซ่านใครจะโกรธก็คิด โยมจะไปว่าเขาคิดก่อนละนะเดี๋ยวเจอกันนะ โยมจะไปสรรเสริญเขาก็คิดก่อน เห็นไหม มันใช้การนึกคิดใช้ขันธ์ห้าอยู่ตลอดเวลาเลย ดังนั้นพอเรารู้จักขันธ์ห้ารู้จักวิธีดับขันธ์ห้ารู้จักมันตามที่เป็นจริง นั่นน่ะ เรากำลังรู้ชัด นะทำอันเป็นที่ดับไม่เหลือ แห่งกรรมแห่งภพ แห่งขันธ์ทั้งห้า เข้าใจไหม นี่เป็นอย่างนี้ ทีนี้วันนี้เข้าใจแล้วก็คือ ทำซ้ำให้มากให้ชำนาญ ทีนี้เราก็เข้าใจแต่ว่านั่งสมาธิมันก็เป็นไปเพลินอ๋อ ก็เข้าใจอยู่นะแต่มันยังไม่ชำนาญมันยังไปอยู่ นะ ก็เลยต้องไปฝึกให้ชำนาญให้มันคล่องให้มันเชื่อจริงๆสร้างอนุสัยเข้าไปใหม่ให้มันเชื่อ เพราะมันมันเชื่อแบบเก่ามาเป็นล้านล้านปีนะ โยมจะใช้เวลาร้อยปีเปลี่ยนความเชื่อก็สุดยอดแล้ว ดังนั้นเวลานั่งสมาธิมาสิบปียี่สิบปีแล้วยังไม่ได้อะไรใจเย็นๆให้มันร้อยปีเลย เพราะมันติดมาเป็นล้านปีให้ร้อยปีก็ถือว่าโอ้โหนายแน่มาก ดังนั้น สิบปียี่สิบปีเนี่ยมองเป็นเรื่องธรรมดา ให้มันทั้งชีวิตเลย และพระเจ้าจึงบอกว่าบางคนคนบางคนบรรลุธรรมก่อนตายไง ในกาลแห่งมรณะ หรือว่าตายไปแล้วระหว่างจะไปได้ภพใหม่ปรินิพพาน หรือว่าไปได้ภพใหม่แตะหนึ่งปรินิพพาน มีหลายจังหวะมากเลยหรือก่อให้เกิดภพใหม่ไปนิดนึง ปรินิพพาน ก็บอกเนี่ยอันตราปรินิพพายีอุปาหัจจปรินิพพายี อาสังขาระสาสังขาระปรินิพพายีเป็นอย่างนี้ หรือถ้าทำอย่างนี้ไป อย่างแย่ที่สุดก็เป็นอุทธังโสโตอคนิตคามีไปเกิดในสุทธาวาสชั้นที่ห้า ไม่น่าเกิดใช่ไหม อายุมันยาว นั่นถ้าอินทรีย์อ่อน ดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับเดรัจฉานวิชาเนี่ยโยมรีบทิ้งเลยวันนี้ มันไกลกันมากนะ พระเจ้าจึงบอกมันเป็นของปุถุชน นะ สัมปันนศีลาศีลของภิกขุ ที่เป็นศีลที่ว่าด้วยอริยะ ดังนั้นพระองค์บอกผิดไหมว่าอริยะบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชา ถูกแล้ว ในมหาจัตตารีสกัง เราเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่มันไม่เกิดประโยชน์มันไม่เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน ดังนั้นคนบางคนบอกว่าอืม เขาทำนิดหน่อยคงไม่เป็นไรนะ ก็คือเรื่องของความเห็นเนี่ย นะมันอยู่ที่ความเห็น เปลี่ยนความเห็นผิดได้ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ ไม่เห็นประโยชน์ เหมือนโยมที่อยู่ในศาลาทุกวันนี้ มีใครกลับไปก่อกองไฟที่บ้านแล้วก้มลงกราบไหม ไม่มี ไม่มีนะ แต่บางทีแบบอื่นก็เอานะมันเปลี่ยนรูปแบบไปใช่ไหม เราสะกิดไปดูหมอหน่อยก็เอาสักหน่อยนะ มันก็ไม่ต่างกับบูชาไฟนะโยมนะมันกลุ่มเดียวกัน การบวงสรวงสะเดาะเคราะห์ดูฤกษ์ดูยามปลุกเสก รดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์กลุ่มเดียวกันหมดเลย กลุ่มมิจฉาอาชีวะกลุ่มเดรัจฉานวิชา เราจะเห็นว่ากับธรรมะที่เป็นโลกุตระแล้วโอ้คนละเรื่องกันเลย